สวัสดีครับ MC ที่ไหนล่ะสวัสดีครับ PITHrister TV นะครับ วันนี้จะมีโปรโมทนิดหนึ่งนะครับ ของ KJ12 มาใหม่นะครับ ซึ่งไม่มีใครรีวิวนะฮะก็เลยถือโอกาสมารีวิวซะเลยนะครับ ของในนี้นะสั่งได้ที่ Lazada นะครับ ไม่รู้ว่า Shopee มีหรือเปล่านะครับเป็นของต่างประเทศโดยตรงหรือว่าเป็นของจีนนะครับ ข้อดีก็คือก็ไมค์ดี เสียงดีนะครับ เน้นเบสมากครับแล้วก็อยู่ระยะประมาณ ไกลอยู่ประมาณ10 เมตรได้ครับ10 20 เมตรก็เป็นได้นะครับ ผมลองใช้มาแล้ว นะ ส่วนข้อเสียของอันนี้นะครับผมก็ คือ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะใส่หูไม่ค่อยแน่นนะแล้วก็ตอนนี้ก็ดัดไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาคุณอัดเสียงไมโครโฟน หรือว่าอัดเสียงในไลน์ในแชทอะไรประมาณนี้ คุณจะใช้แค่ อัดแค่ไมค์ของโทรศัพท์เท่านั้นนะ ส่วนไอ้ไมค์ตรงหน้าเนี่ย มันจะได้ใช้ตอนที่กำลังพูดคุย สดอยู่เท่านั้นนะครับ นี่คือข้อดี